ไป วันนี้คนน้อยแล้วเนาะ
ออกทางนี้เลยได้ปะไม่ได้เนอะเคยจะไม่เคยออก
ต้องวนรอบท่านก่อนนะลูก ว่าจะไม่เยอะคนก็เยอะ ไป
มันจะเหนื่อย เป็นรอยนิ้วเท้า
รอยเท้าลูก รอยเส้นของรอยเท้าไปเดิน
โอ้ยอยากไปข้างหน้า
นั่นแหละไปข้างหน้านั่นแหละลูกสาธุ ไปเดินมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปเลย สาธุค่ะ รอบนี้นะ
เขาเห็นคนหน้าโค้งหน้าไปแม่
ออกมาแล้วเหรอ เอาแล้วจะได้เดินวนรอบไหม
อยากเอากระป๋องมาใส่เงินแล้วก็เราจะเอาใส่อันนี้
โอ้เดี๋ยวพาไปทำที่ทำอีกเยอะอยู่ลูกหลวงปู่
แต่จะเอา
ได้
ไปเอากระป๋องแล้วก็หยอดใส่อันนี้
รอแป๊บนึงนะ
ได้
นี่ไง
ตัง เขาเอาเหรียญเราใส่ให้สักหน่อยใช่ไหม สาธุไปเดินไปเร็วๆ สาธุครับน้องภูเขามาทำบุญอยู่วัดโพ ใส่บาตรหลวงพ่อพระนอนหลวงปู่นอนเด้อค่ะ ไป สาธุบุญกับน้องจ้า ไป <laughs> เออ ไป ใส่ให้แม่ให้แม่จ๋าจับด้วยเลยจะได้บุญด้วยกัน เออ สาธุ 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 ไป ไป วัดโพเด้อจ้านี่ ถึงวัดโพแล้ว เราไปด้านนู้นก็ได้เนาะลูกเนาะ ไป เอาไปด้านไหนล่ะ
เอาด้านไหนล่ะแม่บอกด้านนี้ด้านนู้น
มาถึงวัดโพธิ์ค่ะ มากราบไหว้ขอพร มาทางนี้ลูกมาเร็ว